พี่น้องผม ไปนะครับห่างหนึ่งนะครับ น้อยๆนะครับ ห่างในมันนะครับ ปกไกนะครับต่อนาทีเดียวนะครับห่างนี้ ครับแม่เขาแม่ออกนะครับ ครับผม สวัสดีครับ มาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับ มื้อนี้เราก็พามา ไล่ต่อคือเก่านะครับ วันนี้มาลุ้นกันนะครับว่าเห็นบ่นะครับมาแล้วนะครับ แม่ต่อมาแล้วนะครับ จับลักอีกแล้วนะครับ ลุ้นมาชมกันนะครับว่ามื้อนี้สิเห็นบ่นะครับ
สองนาที
โอเคครับไปลุ้นกันนะครับหนาว่าสองนาทีนะครับ
มันแม่นอยู่มันแม่นมันอยู่ สองนาที
นะครับเบิ่งเอาหมูนะครับ
เบิ่งมันไปอีกมันสิไปถึงแม่นอยู่
เอาหมูมาอ่อยนะครับ
อืม มาอีกแล้วนี่
เนื้อที่หล่อเป็นเนื้อหมูนะครับ ไปลุ้นไปชมไปติดตามน้ำกันนะครับว่าจะเห็นห้างเพิ่นบ่นะครับ
ไล่เก่านี่อยู่แถวคันซาแล้วนี่ หอดหน้าผู้ผา
ไปชมกันนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
แม่นดอกตัวนี้
ไปแล้วครับ
ขึ้นไปอีกแล้วนี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
มันไปสื่อเที่ยง
ไปนี้นะครับห้างนี้นะครับ
มา
ตามรับชมกันนะครับมาแล้วครับ ห่วย ต่อพอถึง นาที พี่น้อง ต่อนาทีกว่าๆปกไก่ครับห้างนี้
ตัวนี้คือไปสื่อ อยู่เที่ยงสวรรค์
มีลายห้าง
ตัวหนึ่ง
แม่ต่อมีลายนะครับ กันมานอนนี่ครับกำลังกินเนื้อนะครับ
ไปนำตัวนี้ตัว ไปสื่อมันสิมันสิโวกไป
ไปแล้วนะครับ ตกใจนะครับ ต่อมาแล้วนะครับ
ตัวนี้อยู่ไกลดอกตัวนี้ ตัวนั้นไป
ถามห้างนี้นะครับพี่น้อง
ตัวนั้นยังบ่ทันไป
อย่างเงี้ย ต่อนะครับ ไปแล้ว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 เนี่ยมึงเนี่ยมึง ใช้เวลาไป
ไปสื่อเทียงแล้วเลย <laughs> สองตัวเลยมันถือสองเถื่อนไปสื่อ
ใช้เวลาไป โอเคครับไปลุ้นกันนะครับว่าเจียนหั่งเพิ่นบ่นะครับ ต่อหลายเมียนะครับ เปิดมากินเหนือหมูนะครับ
ไปสื่อตัวคู่ แก้วเทียงเนี่ยมันยัง
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปนี้ไปนี้นะครับ ไปนี้นะครับ
ไปหมองเก่า
ไปนี้นะครับไปซื้อกกอันนี้นะครับไปติดตามชมกันนะครับ ว่าสีห้างพอนะครับไปสีนี้นะครับ โอเคครับ พี่น้องผม ปล่อยแล้วนะครับหังหนึ่งนะครับ น้อยๆนะครับ นะครับหังในมันนะครับ ปกไกนะครับตอนนาทีเดียวนะครับหังนี่ นะครับแม่เขาแม่ออกนะครับ นะครับตัวนี้สูงเติมนะครับหังนี่ ยังหน่อยนะครับ ตัวนี้อยู่หน้าเพิ่นนะครับเดี๋ยวจะไปบอกน้ำเพิ่นไหวนะครับเอาไว้นี้นะครับหังนี่ พอกระเทือนนะครับ เออครับสุบไม่เบิ่งนะครับโอ้แตกนะครับ อ่าครับพี่น้อง มันหมานครับ ปาไปครับห้างนี่ โอเคครับ ตามต่อห้างต่อไปนะครับ